นครนายกวะ
ใช่ใช่
ไอ้ตรงสะพานที่ว่าเราวนขึ้นไปนครนายกใช่ไหม
ใช่แล้วแม่เราตรงไปก่อนเดี๋ยวถึงทางแยกเดี๋ยวพี่จะเลี้ยวบิดแซงมาเอง เดินทางกันครับ พบกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่กดเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมวันนี้คนนอกผู้มาเยือนก็จะพาเพื่อนๆไปกางเต็นท์กันที่สระบุรีอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็เอาเจ้าฟีโน่นะมานะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับมีแค่ไหนไปแค่นั้นนะทุกคน ผมก็อยากจะลองดูเหมือนกันนะครับว่ารถเล็กเนี่ยมันจะออกทริปได้ไหมนะทุกคนผมก็เห็นยูทูบเบอร์ช่องอื่นๆเขาก็ทำกันนะขับรถเล็กออกทริปเนี่ยนะครับผมทุกคน วันนี้เราก็จะมาลอง feeling แบบขี่ช้าๆชมวิวบรรยากาศไปเรื่อยนะเพื่อนๆว่ามันจะเป็นยังไงนะ ไปเดี๋ยวเราจะไปถึงกันไหมเราจะพบอะไรกันบ้างครับระหว่างทางนะวันนี้ การเดินทางไปเรื่อยๆของเรานะครับความเร็วก็ ประมาณ 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะทุกคนไปกันเรื่อยๆครับ ทุกคนเมื่อกี้ก็เติมน้ำมันมา100นะครับผมแล้วก็รถน้องก็เติมมา200นะครับเพราะว่ารถน้องเป็นเวสป้า150นะเพื่อนๆถังน้ำมันก็ค่อนข้างใหญ่ๆนิดนึงนะครับแต่ของผมนี่ก็มีน้ำมันเหลืออยู่ในถังนิดหน่อยนะครับก็เติมไปอีก100ก็เต็มแล้วนะทุกคน ไปเราไปกันเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราก็มาถึงวังน้อยกันแล้วนะทุกคน จากนี้ไปถึงจุดกางเต็นท์ของเราก็ประมาณเหลืออยู่ประมาณน่าจะประมาณสัก80 โลได้นะทุกคนเพราะว่าผมดูจาก GPS เมื่อเช้านะครับจากที่ผมอยู่แถวคลองหลวงนะครับไปก็ประมาณ100 โลนะครับกว่าจะถึงนะครับ100นิดๆนะทุกคนเราก็เดินทางกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ไม่รีบนะครับ เรารถเล็กนะครับวันนี้ก็โหขับรถช้าแบบนี้ก็ทำให้เราได้เห็นบรรยากาศข้างทางได้นานขึ้นนะทุกคน ไม่ใช่ว่าแบบปิดอย่างเดียวนะไปอย่างเดียวงี้ก็เราก็เนี่ยครับ มันก็จะไม่ได้เห็นวิวบรรยากาศดีๆอย่างนี้นะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงทางเลี่ยงเมืองสระบุรีแล้วนะครับผมเราก็จะใช้ทางเลี่ยงนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะ ขับรถแบบขับขี่สบายแล้วเรามารถเล็กนะครับเพราะว่าถ้าเข้าเมืองนี่อาจจะทำให้แบบขับลำบากค่อนข้างลำบากนะเพราะว่ารถค่อนข้างเยอะนะว่าเราใช้ความเร็วกันไม่ได้เรามากันเรื่อยๆนะเพื่อนๆขี่กันแบบชิวๆเสพบรรยากาศไปนะครับผม อากาศค่อนข้างเย็นนะเพื่อนๆวันนี้ จากตรงนี้ไปก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณอีกสัก60 กิโลก็น่าจะถึงแล้วนะครับเพื่อนๆ ฟีโน่ของผมก็ไม่เคยเดินทางไกลขนาดนี้มาก่อนเลยนะทุกคน ตอนนี้ก็โอ้มาน่าจะ50โลได้แล้วมั้งครับเนี่ย ลองไปแวะพักกันก่อนนะ ยืนพื้นก็ประมาณ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเพื่อนๆเราทำตาม กฎหมายกำหนดนะครับเราไม่ใช้ความเร็วเกินกฎหมายกำหนดนะทุกคน จริงๆรถมันวิ่งได้แค่นี้นะ <laughs> ครับผม80ยืนพื้นนะทุกคน เดี๋ยวเรานั่งสักพัก พักสักครู่เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันต่อนะ ไปครับทุกคนออกเดินทางกันต่อนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็วิ่งอยู่กัน บายพาสเลี่ยงเมืองสระบุรีนะครับผม เอาจริงๆแล้วผมว่านะเพื่อนๆเราไม่จำเป็นต้องมีรถยนต์หรือว่ามีบิ๊กไบค์อะไรหรอกผมว่านะถ้าเราแบบอยากออกมาจริงๆผมว่ารถอะไรก็มาได้นะผมดูทรงแล้วมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ขี่แล้วก็คำนวณเอาว่าเราปลอดภัยแล้วก็ใช้ความเร็วที่เหมาะสมนะทุกคน ได้ feel ไปอีกแบบนะครับผม ครับทุกคนตอนนี้เราก็ ใกล้จะเข้าสู่อำเภอแก่งคอยกันแล้วนะเพื่อนโอ้โหอีกนิดเดียวเพชรบูรณ์233กิโลโอ้โหน่าไปอยู่แล้วนะครับเนี่ยก็เอาใกล้ๆก่อนนะครับผมระยะทางรัศมี100กว่าโลนะครับ ก็ไม่ไกลมากก็พอกันมากันได้นะทุกคน นี่นะครับเราก็จะวิ่งไปทางจังหวัดนครราชสีมา โอ้โห ไป ความเร็วก็80นะทุกคนตามไม่เกินกฎหมายกำหนดด้วยนะเพื่อนๆขับขี่ตามกฎจราจรนะครับผม ไปกันครับ เดี๋ยวเราแวะปั๊มก่อน แวะปั๊มเนี่ยปั๊มสุดท้ายแล้ว ครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงมวกเหล็กกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะแวะ พักรถกันที่นี่แล้วเดี๋ยวจะหาเสบียงเข้าไปกันนะครับผมนี่ก็ถึงปั๊มปตท.แล้วนะครับเพื่อนๆ จากนี้ไปก็ อยู่ประมาณสัก10 กิโลก็น่าจะถึงจุดหมายของเราแล้วนะเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปแวะซื้อของกันก่อนครับ กูไว้อยู่นะเนี่ย
ไว้พี่
แป๊บเดียว ไปครับทุกคนหลังจากที่เราเตรียมเสบียงอาหารกันแล้วก็จะมุ่งหน้าไปกันที่ ในดงเต็นท์นะทุกคนเดี๋ยวก่อนที่เราจะ ไปกลางเต็นท์เดี๋ยวเราก็จะแวะกินข้าวก่อนสักแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆไปเดินทางกันต่อครับพวกค่ายพักแรมเยอะไง ลูกเสือพวก เขาก็เอาเด็กนักเรียนมาเข้าค่ายกันที่นี่ เนตรนารี ให้ลูกเสือไปไหนไม่มีแต่เนตรนารี อ๋อนี่ไงลูกเสือ เมื่อกี้เนตรนารีอันนี้ลูกเสือ เดี๋ยวเราก็จะแวะทานข้าวกันที่นี่ก่อนนะครับผมร้านประจำเลยนะเพื่อน นี่นะครับทุกคน อาหารของเรานะครับเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเราก็จะออกเดินทางกันต่อนะครับผม น้องแบงค์นะเพื่อนวันนี้ก็เป็นวันที่31มกราคมนะครับเพื่อนๆวันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะครับผม30มกราคม2566นะเพื่อนๆ เราก็จะเลี้ยวเข้ามาทางนี้นะครับผมในดงเต็นท์นี่จะอยู่โซนเดียวกับ ปลาวาฬหลงทางแล้วก็ธารารินแคมป์นะครับผมก็จะอยู่ละแวกเดียวกันนะเพื่อนๆในดงเต็นท์นี่น่าจะถึงก่อนนะเพื่อนๆนี่ครับมีน้ำตกตรงนี้นะ อันนี้ก็สามารถมานั่งเล่นน้ำได้นะเพื่อนๆวันไหนอากาศร้อนๆก็มานั่งแช่น้ำกันได้นะเพราะว่าที่นี่มีน้ำตกด้วยนะมีลานกางเต็นท์นะเพื่อนๆดู โอ้ยคนเยอะอยู่นะเนี่ย นี่ครับเรามาถึงกันแล้วในดงเต็นท์ประตูหนึ่ง นี่นะครับผมไปเราก็จะเข้าไปข้างในกันครับ นี่นะครับทุกคนเราก็มาถึงกันแล้วนะครับผมในดงเต็นท์นะเพื่อนๆนี่ครับผมในดงเต็นท์ นี่ก็จะเป็นน้ำตกนะเพื่อนๆโอ้โหบรรยากาศโคตรดีครับผม เดี๋ยวเราไป หาจุดกางเต็นท์ของเรากันนะครับว่าเราจะเอาตรงไหนดีนะเพื่อนๆ โอ้โหโคตรได้อะ น้ำตกสวยมากเลยนะเนี่ย เรามาดูข้างล่างดีกว่า โอ้สวยไหม ได้อยู่ได้อยู่ พี่เขาก็ใจดีนะครับเดี๋ยวพี่เขาขยับรถให้นะเดี๋ยวเราก็จะได้มุมตรงนี้เลยนะเพื่อนๆ โอ้ยได้อยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะกางเต็นท์กันบริเวณนี้เลยนะครับเพื่อนๆอยู่หน้าน้ำตกแบบนี้เลยนะครับผมบรรยากาศโคตรดีครับบอกเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเริ่มกางเต็นท์กันตรงนี้เลยนะเพื่อนๆนะ ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆเองนะ
เนี่ย ใกล้ตอนแรกคิดว่าไกลนู่นคิดว่าอยู่ตรงนู้นเลย
วันนี้เราก็จะมีเมนูอาหารกันนะครับน้องเขาจะต้มไก่ต้มยำไก่นะ ผมก็ไม่รู้ว่าต้มยำไก่น้องเขาจะเป็นยังไงนะ ซื้อหม้อมาใหม่นะเพื่อนๆกำลังร้อนวิชาอยู่ ก็อยากจะ ทำกับข้าวกินเองบ้างอะไรบ้างเขาต้องการโมเมนต์แบบ ทำอาหารกินอะไรอย่างงี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตอนเย็นเมนูอาหารจะเป็นยังไง โอ้ดินค่อนข้างแข็งนะทุกคน เพื่อนๆมาก็ เตรียมสมอที่แบบ แข็งหน่อยนะเพราะว่า ดินเป็นดินแข็งๆนะ แข็งมากเลยครับ มีเมนูอะไรครับเนี่ย
จะทำต้มยำไก่ครับแต่ไม่รู้นะกินได้ไหม
ต้มยำ แต่ไม่เป็นไรห้องน้ำอยู่ใกล้อยู่ ห้องน้ำอยู่ใกล้อยู่ ก็มีเสบียงมานะครับเพื่อนตอนนี้เราก็มีพ่อครัวของเรานะน้องแบงค์นะเพื่อน ก็มีหม้อมีอะไรให้ มาเรียบร้อยเลย นะครับ โอ้ย เรามาดูกันครับว่า อาหารมื้อค่ำของเราวันนี้หน้าตามันจะเป็นอย่างไรนะครับผมเชฟแบงค์นะ เริ่มแล้วนะครับทุกคนต้มยำไก่ของเรานะเพื่อนๆ ต้มยำไก่เชฟแบงค์รับประกันว่ากินได้นะครับ
ห้องน้ำอยู่ไม่ไกลหรอกพี่
<laughs> เราก็จะมีข้าวเตรียมข้าวมาหุงด้วยนะทุกคนวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหน้าตาต้มยำไก่เราจะเป็นยังไงนะเพื่อน เรียบร้อยเป็นหนึ่งอย่างครับทุกคนต้มยำไก่นะครับผมนี่น่ากินมากเลยทีเดียวครับเดี๋ยว มาดูรสชาติกันนะว่ามันเป็นยังไง เรามาซดน้ำดูก่อนนะทุกคนจะเป็นยังไง เฮ้ยได้ไม่ธรรมดาเนี่ย
ผ่านไหมครับ
โอเคสูตรนี้เป็นสูตรมาจากไหนนะสูตรต้มไก่นะ ได้สูตรมาจากไหน
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
YouTube
YouTube นึกว่าเห็นนั่งทำไป
ก็นั่งมาก็ต้องหันไปดูไปไง
ดู YouTube ทำไปดู YouTube ไป เป็นไงบรรยากาศที่นี่
เย็นดีนะพี่
เย็นดีนะ
กำลังดีอ่ะ
สถานที่ร้านเขากว้างนะ
กว้างแล้วก็ร่มไม้เยอะ
ร่มไม้เยอะ ถ้ามากลางวันเนี่ยพี่ว่าไม่น่าจะร้อนนะ ว่าไอ้ที่เขากางเต็นท์กันมันจะอยู่แบบ ใต้ร่มไม้แล้วมันจะติดกับลำธารใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่ แต่อากาศเย็นแบบนี้เราก็ไม่ได้เล่นน้ำเลย
ตอนแรกกะจะเตรียมเสื้อผ้ามาแล้ว
ใช่ผมก็เตรียมมา
มาถึงโอ้ยไม่ไหวอะ
เดี๋ยวยิ่งตอนเช้าพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องถามเลยไม่ได้เล่นหรอกไปนั่งแช่ๆเอา
ไปแช่น้ำก่อนแช่น้ำก่อนเดี๋ยวว่ามาไม่ถึง
แช่น้ำ
แต่ที่นี่เขา มีเป็นห้องพักแล้วนะเป็น
ใช่มีเป็นกระโจมนี่
เต็นท์กระโจม มีหลายราคาเขาจะแยกวันธรรมดากับ วันหยุดนะว่าวันธรรมดาอีกราคาหนึ่งวันหยุดอีกวันหนึ่งนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับว่าที่เขาอธิบายไว้ว่ายังไงนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ
ถ้าเกิดว่าศุกร์เสาร์เนี่ย1,200
อ๋อวันทำ
ครับผมอันนี้800
อันเล็กนี่800นะครับเนาะ
อันล่างที่800ถ้าศุกร์เสาร์ก็จะ1,100
อ๋ออันนี้800ถ้าศุกร์เสาร์1,100แล้วเป็นอันใหญ่ครับ
พัน วันอาทิตย์ถึงพฤหัสเนี่ย1,100
อ๋อ
ครับผมแล้วก็ จะเป็น1,200วันศุกร์เสาร์
อ๋อครับผม เธอก็จองมาในเพจแล้วเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
จองมาเลย
อากาศดีร่มรื่นนะวันนี้
<laughs>
นี่ไอชูชีพนี่ที่เขาใส่กันนี่ต้องเช่าไหมพี่
เช่า20 บาทมัดจำ 100ครับผมคืนได้
เช่า อ๋อ
พอเอาไปคืนก็ได้คืน100 บาทครับ
อ๋อครับต้องไปติดต่อตรง
ตรงบ้านอะไร
อ๋อบ้านหลังนี้เนาะพี่เนาะ ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ที่นี่เขามีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะครับทุกคนเต็นท์เล็กหลังละ100นะเต็นท์ใหญ่หลังละ200 บาทแล้วก็ เครื่องนอนชุดละ100เครื่องนอนชุดละ100มีหมูกระทะด้วยชุดละ400 บาทชุดเดียวเลยไม่มีชุดเล็กชุดใหญ่400 บาทชุดเดียวเลย แล้วก็จะมีร้านค้าเนาะมีของขาย
มีแต่ขนมไม่มี
ขนมเมื่อกี้พวกเราไปดูไม่มีขนมมันมีแต่น้ำ
น้ำมาม่าน้ำอัดลมมีอยู่
ที่นี่ร้านเขากว้างนะทุกคนร้านเขากว้างจริง คือถ้าจะเดินทั่วร้านนี่ผมว่ามีเหนื่อยนะ แต่พอดี เราเอารถเล็กมากันก็ สะดวกต่อการ survey เนาะ ขับไปขับมาได้สบายแล้วเสียงท่อเราก็ไม่ดังแล้วเงียบๆขี่ไป ไม่รบกวนนักท่องเที่ยวท่านอื่นแล้วก็ใช้ได้แล้วครับผมเพราะว่า ตรงนี้มันก็มีเสียงลำธารเนาะน้ำไหลมีโอกาสจะกลับมาไหมที่นี่มาอีกไหม
มา
มานะ ห้องน้ำเขาก็มีหลายจุดนะเพื่อนๆห้องน้ำสะอาดตรงเนี้ยใกล้ๆเราเนี่ยอยู่ข้างหลังนะครับตรงหลอดไฟตรงนั้นก็ มี4ห้องนะผู้ชาย2ห้องผู้หญิง2ห้อง เป็นชักโครกแล้วก็เป็นนั่งยองครับแล้วก็ห้องอาบน้ำจะเป็นฝักบัวนะทุกคน แล้วก็เลยถัดกันไปอีกก็มีทั้งหมด8ห้องมีทั้งหมด8ห้องแล้วก็ผู้ชาย4ห้องผู้หญิง2ห้องนะตรงนั้นก็เป็นนั่งยองนะครับเป็นห้องน้ำแบบนั่งยองแล้วก็เป็นที่อาบน้ำแบบฝักบัวนะทุกคนและเห็นพี่เขาบอกว่ากำลังจะสร้างเพิ่มอีกที่หนึ่งอีกจุดหนึ่งตอนนี้กำลังทำอยู่เพราะร้านนี้เขาเพิ่งเปิดเนาะแบงค์เนาะ เพิ่งเปิดคืออะไรยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ตอนนี้เขาก็กำลังปรับปรุงกันเรื่อยๆวันนี้เป็นวันธรรมดานะนักท่องเที่ยวเยอะนะก็ถือว่าเยอะมาก
ใช่ วันนี้เยอะเพราะว่าน่าจะอากาศดีด้วยแหละทัวร์ก็เลยแบบนึกถึงอยากกางเต็นท์
เยอะมากเลย ช่วง ใช่ช่วงนี้อากาศมันดี
ใช่
วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่ 31 มกรา
ครับผม
ช่วงนี้อากาศดี ถ้าเพื่อนๆมีเวลามีโอกาสผมก็อยากจะให้เพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่กันนะครับผม ที่ ในดงเต็นท์นะเพื่อนๆมวกเหล็ก สระบุรีเดี๋ยวเรากินต้มไก่กันแล้วก็สักพักหนึ่งก็จะไปอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนนะตอนเช้าจะมาตื่นเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะทุกคน ไปกินข้าวกันครับ นึกว่าจะเอาปลากระป๋องมาต้มกินอีก แม่งเคยกินต้มปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นไหม
อืม
อร่อยเว้ย
เดี๋ยวต้องหาลอง
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ8 โมงแล้วนะครับผมเมื่อคืนก็ นอนหลับกันแบบหลับๆตื่นๆนะเพราะว่าอากาศค่อนข้างเย็นนะทุกคน เย็นมากเลยนะครับผม อันนี้ก็สายพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ก็สมาชิกค่อนข้างเยอะนะครับในดงเต็นท์นะครับขนาดวันนี้เป็นวันธรรมดานะเพื่อนๆ ก็มีคนมากางเต็นท์กันค่อนข้างเยอะแยะเลยนะ ส่วนที่นี่นะครับผมบรรยากาศก็ดีนะครับยามเช้านะครับผมก็มีนะครับน้ำตก นะครับสวยงามมากเลยนะครับตอนแรกกะจะลงไปเล่นน้ำนะครับแต่ทีนี้ดูแล้วมันหนาวมากเลยเพื่อนๆอากาศเย็นเราคงไม่ได้ลงครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเดินดูบรรยากาศเฉยๆนะครับว่าน้ำตกที่นี่มันใสขนาดไหนนะทุกคน ใสมากเลยทุกคนดูดิ โอ้ย มันโดดได้อยู่นะเนี่ยแบงค์เอาไหม เออน้ำมันอุ่นๆนะทุกคนมันก็ไม่ถือว่าเย็นมากนะผมว่านะ แต่ว่าน้ำมันใสจริงๆครับสวยมากเลย โคตรใสอะ เพื่อนๆบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวเก็บของกลับไปทำงานกันต่อไปนะครับผมไว้มีทริปท่องเที่ยวที่ไหนใหม่ๆแล้วก็จะนำเสนอเพื่อนๆอย่างต่อเนื่องนะครับผมสำหรับทริปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ